ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การทำอาหารสัตว์ด้วยกากมันสำปะหลังหมักยีสต์ มีวิธีการและขั้นตอนการทำดังต่อไปนี้ เชิญชมได้เลยครับ
100 กิโลนะครับเด้อเนี่ย100 กิโล100 กิโลมันแห้ง100 กิโล อันนี้2 กิโล อันนี้ปุ๋ยยังดูบ่ครับเนี่ย
ปุ๋ยเกลือ
ปุ๋ยเกลือ2 กิโล อันนี้รู้จักบ่ครับยังนี่
กากน้ำตาลกะร้อนนะครับ
บ่รู้แล้วอยู่ในกระติกดิแกลลอน ข้างในเนี่ยเป็นกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
10 ลิตร 10 กิโลนะครับ
ใส่อย่างว่าแล้วนะ
แล้วอันนี้รู้จักบ่ครับเนี่ยไหน ยีสต์นะครับ ยีสต์ที่เฮ็ดขนมปังที่ยังนะครับ1 ก้อน โดยเฉลี่ยก็ไม่ถึงโลดีนะครับ เราใช้1 ก้อนเลย และน้ำ200 ลิตร น้ำสะอาดนะครับเด้อ ไม่ใช่น้ำ คลองน้ำอะไรที่ สกปรกจะเป็นน้ำที่สะอาดที่ทำเลยนะครับลำดับแรกเรามีน้ำ200 ลิตรแล้วนะครับ เราก็ใส่ยีสต์1 ก้อนลงไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอาหารของยีสต์ยีสต์มันจะชอบหวานๆ เอาอาหารเอาซ้ำเป็น วัสดุที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ลงในถัง200 ลิตร เราก็จะทำการคนให้เข้ากันประมาณ30 นาทีนะครับอย่างต่ำ นะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาหน่อยยีสต์จะเป็นก้อนจับก้อนนะครับ แล้วทำให้มันเข้ากันยาก นี่ครับมันเป็นลักษณะนี้ ผมส่วนผสมลงในน้ำ200 ลิตร เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาคนให้เข้ากันนานพอสมควรนะครับ เราก็จะทำการผสม น้ำที่เราเตรียมไว้กับส่วนผสมที่ลงไปกับ กากมันแห้งนะครับ เอาลำดับแรกเราจะใส่50 โลก่อนใส่ลง
ผมก็ต้องหัวหน้ากองในการยังบ่เห็นภาพ
ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน
โอ้บ่ทันได้ลงฮอดไสอยู่มันหน่อย
หน่อย
คือคนมันปล่อยมันซึมเข้าไปด้วย กายมันไงออกมา
พร้อมปะ
พร้อมยุ่นแล้วน้ำตาล ลองชิมดูนะคน
ครับหลังจากที่เราผสม ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาบรรจุถุงนะครับ ในลักษณะนี้ ประมาณ30 กิโลได้นะครับ ก็เก็บไว้ในที่ร่มประมาณ10 วันก็นำไปใช้ได้ นำไปเป็นอาหารให้สัตว์เลี้ยงที่ท่านต้องการได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่หมูหมาวัวควาย กินจน
อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ